ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม AFK Journey เมฟขิงๆนะครับ แนะนำร้าน Easycard นะครับ ถูกและสะดวกปลอดภัย เติมง่ายราคาถูกเลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์หรือว่าเข้าเว็บไซต์ได้เลยครับ ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับ สามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี 2 แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ยังได้อิโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ในช่องผมวันนี้มาเล่นเกมกันเช่นเคยนะครับวันนี้มาเล่น AFK Journey กันนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันถึงตัวละครที่ต้องบอกว่าเป็นตัวใหม่นะครับ แล้วก็กำลังจะออกจากตู้แล้วนะครับ ก็ดังนั้นเนี่ยใครที่ผ่านมารับชมก็ต้องขอบพระคุณมากเช่นเคยนะครับ ก็ลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวนี้วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวละคร Lorsan กันนะครับ เพราะว่าเขาจะออกพี่แกเขาจะออกจากตู้แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่ากดดีไหมหรือว่าดียังไงดี หรือว่าเราจะเอาไปกดตู้ข้างๆดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก็ก่อนนะครับขอแนะนำดีเพียงนะครับ โปรแกรมจะลองในการเล่นเกมบนคอมนะครับใครอยากจะเล่นเกมมือถืออยากจะเล่น AFK Journey อยากจะเล่นเกมอะไรก็ตามอยากจะเล่นผ่านคอมพิวเตอร์หรืออยากจะเปิดหลายจอพร้อมกัน เปิดหลายเกมพร้อมกันเนี่ยสามารถที่จะเล่นผ่าน LDPlayer ได้นะครับลิงก์โหลด LDPlayer ที่ใต้คลิปเลยนะทุกคนกดโหลดได้เลยนะครับผม มาครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแบบไวๆไม่นานมากแล้วกัน แล้วก็เราจะมาแชร์ด้วย ต้องบอกว่าเป็นการแชร์ข้อมูลแล้วก็แชร์จากสิ่งที่ Top Serve เขาใช้งานกันแล้วกันเนาะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือวันนี้เราจะพูดถึงตัวละคร Lorsan นะครับ ตัวแรกของซีซั่นใหม่ ที่ต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่ดูดีเหมือนกันนะ เป็นเผ่าเขียวนั่นเอง เพราะว่าเผ่าเขียวเนี่ย มันเป็นเผ่าที่ติด meta มาตลอดนะครับ แล้วก็เป็นคลาส สีเหลืองด้วยนะครับ เป็นสีเหลืองด้วยนะ เป็นเผ่า rank อะไรนะ rank S ด้วยนะครับ คือ rank S เนี่ยมันปั้นง่ายกว่าไอตัวม่วงนะใช่ปะผมจำไม่ได้ละ ตัวม่วงแม่งใช้เยอะมากเลยอะเพราะว่า ผมใช้ไปแสนกว่าเพชรเนี่ย เปิดวาลก้าเนี่ยยังไม่ถึงเกือบ200,000แสนกว่ารอบที่แล้วใช่ปะยังไม่ถึงพารากอน2เลยนะ ตอนนั้นจำได้ว่าเปิดแสนกว่านี่ก็เปิดเหลืองได้พารากอน2แล้วนะ ตัวพอๆกันอะเกลือเกลือพอๆกันอย่างเงี้ยนะช่างมาแล้วกันเนาะแต่ตัวเหลืองน่าจะปั้นง่ายกว่าใช่ไหม ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันใช้จำนวนตัวเท่ากันไหมน่าจะไม่เท่านะครับถ้าจำไม่ผิด เพราะฉะนั้น Lorsan นะฮะเป็นตัวเหลืองคือจริงๆ Lorsan เนี่ยใครอยากเปิดนะ ไม่อันนี้ต้องบอกเลยว่าจากที่ดูมาจนจะออกตู้เนี่ยนะครับ ถ้าสายฟรีนะครับบอกเลยว่าอาจจะไม่ค่อยแนะนำสายฟรีหรือสายเติมน้อยและยิ่งถ้าเกิดว่าคุณไต่อันดับ PVP Arena หรือว่า Supreme Arena ไม่ไหวเนี่ย แทบไม่ต้องกดเลยข้ามได้สบายบือเลยนะครับตัวนี้ทำไมนั่นหรอ เพราะว่า Lorsan เนี่ยเป็นตัวละครที่เด่นใน arena เท่านั้นเลย ต้องใช้คำว่าเท่านั้น ถ้าการตีบอสหรือตีบอสนี่อย่าพูดถึงนะครับ Lorsan พี่เขาไม่ได้ใช้แน่นอน ส่วนการผ่านด่านใช้ได้แต่ว่าจะใช้ทำไมก่อนนะครับ เพราะว่าตัวเลือกเยอะมากการผ่านด่าน คือถ้าเกิดเราจะเปิดเอางี้กันนะครับ ถ้าเกิดตัวละครใหม่ๆมาเนี่ย คอนเทนต์หลักเนี่ยการผ่านด่านเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเยอะ เพราะว่าการผ่านด่านเนี่ยตัวละครมันสามารถใช้ได้หลากหลาย ตัวเลือกเยอะ ดังนั้นตัวที่จะตัดเกรดว่าตัวนี้ควรเปิดหรือไม่ควรเปิดนะครับผมว่านะน่าจะเป็นเรื่องของการตีบอสละ ตีบอสได้ไหมตีบอสได้แถม PVP ได้ อันนี้น่าเปิดละ ส่วนไอ้ผ่านด่านเนี่ยมันไม่ค่อยได้นั่นอยู่ละ มันใช้ตัวอะไรก็ได้ใช้ได้เยอะนะครับ ตัวเลือกเยอะนั่นเอง นะครับ ดังนั้น Lorsan เนี่ยตีบอสไม่ต้องพูดถึงไม่ใช้ไม่ค่อยได้ไม่ได้เลยดีกว่าไม่ได้เห็นเลยนะครับในการใช้ตีบอส arena เด่นมาก แต่ต้องบอกว่า Lorsan เนี่ยเป็นตัวที่เก่ง arena ชิบหายเก่งแบบเก่งจัดๆนะครับ ซึ่งดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าสายฟรีสายเติมน้อยสายดัน arena Supreme Arena ไม่ไหวเนี่ยไม่ต้องเปิด นะครับข้ามได้สบายสบายเก็บเพชรไว้เปิดตัวอื่น เพราะว่าตัวหนึ่งถ้าจะเปิดนะครับตันตันเลยเนี่ย Supreme Plus อย่างเดียวก็คือเป็นแสนเพชรแล้วนะ90,000กว่าเพชรเลยนะ ถ้าเป็นตัวเหลืองนะเดี๋ยวให้ดูกันนะครับ Lorsan เนี่ยคือถ้าเกิดว่าจะใช้นะครับเขาจะใช้กันในทีมพวก top top arena อย่างเช่นใน district เขตผมเนี่ย ตอนนี้จับคู่กับเขต 9 นะ แม่งเอ้ย จับคู่ยังไงก็ไม่รู้ซีซั่นนี้กูตายห่าเลย ดูนะครับเขตผมก็คือไอเซิร์ฟ9เนี่ยมากันเต็มนะ เพราะว่าแม่งเป็นเซิร์ฟต้นๆและเป็นเซิร์ฟสุลต่านเห็นไหมครับ มีเซิร์ฟผมอยู่แค่ 1 2 หน่อ 2 หน่อนะครับใน top 10 2 3 หน่อเท่านั้นที่เหลือแม่ง G9 หมดนะครับ ใครอยู่เซิร์ฟ G9 ก็ฝากไปตบเกาหลีด้วยนะ ซึ่ง top top เซิร์ฟเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเขามี Lorsan กันหมด เพราะว่า Lorsan อย่างที่บอกนะครับ แม่งเป็นเทพ arena มากนี่ ซึ่งการใช้ Lorsan เนี่ย เอางี้กันเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าใช้ยังไงนะ Lorsan เนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่ มีความเด่นก็คือทักษะมันคือจะเชื่อมตัวละคร 2 ตัวเข้าด้วยกันในฝั่งศัตรู และ 2 ตัวเนี้ยจะได้รับ damage ทั้งคู่ ถ้าใครคนใดคนหนึ่งรับ damage มันจะแชร์ damage ระหว่างกัน ซึ่งการแชร์ damage เนี่ยมันมี maximum อยู่มีขีดจำกัดอยู่ว่าจะไม่เกินพลังเท่ากับพลังโจมตีของ Lorsan เท่าไหร่ และไอการแชร์ damage จะไม่ทำให้ตาย แต่ว่าการแชร์ damage นั่นหมายความว่าถ้าตัวหนึ่งโดน damage เยอะๆไอตัวหนึ่งแม่งก็เลือดลดฮวบๆเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นจุดเด่นของ Lorsan เลย การเล่น Lorsan นะครับเขาจะเล่นกับทีม damage จัดจัด damage หนักๆ อย่างเช่นเดลเนล ที่มัน burst damage ได้เร็ว เปิดเกมปุ๊บแม่งปาหอกปึบปับปึบปับตายอย่างเงี้ยนะครับเขาจะจับคู่กับกันกับลอซานบ่อยมาก ทุกทีมแทบทุกคนนะครับใช้คู่กับ Lorsan หรือใช้คู่กับเมย์นั่นเองนะครับแล้วก็เอา buff แสงหรือ buff เขียวก็ได้เพราะ buff แสงหรือ buff เขียวเนี่ยค่อนข้างโหด buff ที่ buff เผ่านะครับอันนี้วิธีเล่นแล้วกันเนาะถ้าใครมีแล้วกัน ส่วน Lorsan เนี่ยมันมีอย่างข้อดีอย่างหนึ่งคือนอกจากทำให้ damage มันกระจาย 2 ตัวทำให้ kill ได้ไว ต้องบอกว่าทำให้ปิดคิวได้ไวเลยนะ เออเป็น combo นะ ปิดคิวได้ไวมากเพราะว่า 2 ตัวมันแชร์ damage กัน ถ้าโดน damage ปุ๊บปั๊บรัวๆอย่างไอเดลเนลเนี่ยหายอย่างรวดเร็วนะครับ และที่สำคัญถ้าเราปลดสุดปลดเกือบสุดปลด M บวกมั้งนะครับ Lorsan นะครับ skill ตอนที่ไอสายเชื่อมมันแตก สายเชื่อมจะแตกต่อเมื่อมันถึงขีดจำกัดการแชร์ damage มันก็จะแตกปุ๊บแตกปุ๊บนะครับฮิวเพื่อนครับผม ถ้าปลดถึง M บวกใช่ไหมเนี่ยเออฮิวเพื่อนนะครับ ฮิวเพื่อนนะถ้าจำไม่ผิดใช่ปะใช่ถ้าผมจำไม่ผิดใช่แหละ เออแตกปุ๊บฮิวเพื่อนอีก ดังนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะทำ damage ได้เยอะฮิวก็ได้ ulti ก็แถมมี CC หน่อยนึง และแถมนะครับมี skill เพิ่มโล่นะครับให้กับตัวละครที่ใกล้ตายเพิ่มอัตราหลบหลีกแล้วก็เพิ่มอะไรสักอย่างอีกอย่างหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่า PVP โหดจัด top เซิร์ฟเขาก็ใช้กันนะครับ top 10 เนี่ยเห็นใช้เกินครึ่งอ่ะเนี่ยถ้าใช้คือใช้คู่กับเรลเนลเลยนะอย่างที่เห็นแบบนี้นะครับ อันนี้อันดับ 4 นะอันดับ 4 ของเซิร์ฟตัวฟ้าทั้งนั้นนะครับเขาก็ใช้ Lorsan กันเนี่ยที่บอกนะ ใช้กับทีมเขียวก็ได้อย่างเช่นใช้กับเทซี่กับเมย์อย่างเงี้ย burst damage ไวๆเนี่ยแถมแม่งจับคู่ให้กันเนี่ยร่วงอย่างไวนะครับ2ตัวของคุณจะร่วงไวมากนะ แถมมีฮิวอีกถ้าเกิดว่ามาถึงทำ damage แรงๆ แล้วก็แตกปุ๊บฮิวปั๊บอะไรเงี้ยโอ้โห นะครับหรือนี่อีกอันหนึ่งอย่างคนนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมาก อันนี้เขาก็เล่นกับบอนนี่ คือบอนนี่เนี่ยจุดเด่นคือต้องรีบทำให้ตัวละครที่ติดพิษตาย ถ้าตัวละครที่ติดพิษฝั่งศัตรูตายเมื่อไหร่นะพิษกระจายอย่างนั้นเล่นคู่กับ Lorsan ก็คือยิ่งโหดเลยแม่งจับคู่ตัวหลังตัวที่ติดพิษถ้าเกิดแม่งตัวเดียวกันเนี่ยก็คือตายปุ๊บแตกเลยครับพิษกระจาย เออเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะเล่นกับ3เขียวเนี่ย3เขียวเพื่อเอา buff เผ่าเขียว หรืออย่างไอที่1ก็เล่นกับ buff เผ่าแสงนะครับ buff 3แสงเนี่ย เดลเนลเนี่ยตึ๊บตึ๊บไอ้ที่1ก็เล่น buff เขียวเหมือนกันนี่หว่าเออส่วนใหญ่ได้ buff เขียวนะ ใช่โหดมากนะครับ Lorsan PVP โหดมากแต่อย่างอื่นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงจบจัดแค่นี้เลยนะครับทุกท่าน ดังนั้นสายฟรีสายเติมน้อย หรือว่าสายไม่ได้ดัน arena อยู่แล้วก็ข้ามเลยนะครับ อันนี้ง่ายๆเนาะมาเปิดวาลก้าก็ได้แต่วาลก้านี่ต้องบอกว่าตอนนี้คือ ไม่ได้นั่นมากละ ดูทรงละ ต้องรออีกสักพักนึงแล้วกันนะ รอแบบ Endless มาจริงๆนะ แต่ช่วงนี้ Endless เซิร์ฟเวียดนามมาก็เห็นเขาก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้ตีบอสกันเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยติด top นะดังนั้นก็ ยั้งยั้งมือกันไว้ก่อนได้นะครับ ไม่ต้องสุดนะ เอาเป็นว่าก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่า แต่จริงๆนะ ตัวถัดไปมันก็จะเป็นตัวแท้งอะตัวแท้งที่เป็นสายเผ่าเกรฟบอลซึ่งตัวแท้งมันก็ไม่ค่อยได้จำเป็นนะครับสำหรับการเล่น อาจจะข้ามแท้งได้อีก เว้นแต่ว่าแท้งแม่งจะลดเกราะเวทเกราะกายภาพลดแบบเยอะชิบหายเพิ่ม damage ให้เพื่อนแล้วเอามาตีบอสได้นี่จบก็ต้องกดเหมือนกัน เดี๋ยวเราดู skill ตัวแท้งอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับคาเลนป่ะเออนะเดี๋ยวเราดูกัน หรือจะรอตัวหน้าก็ได้นะครับ ส่วนแสงมืดก็ยั้งยั้งกันไว้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวมีแม่น้ำแข็งเอลซ่ามา ส่วนใครอยากเปิดนะแฝดก็ได้เดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูแล้วกันนะครับ สรุปให้ฟังเรื่องแสงมืดทีหนึ่ง นะครับ คลิปนี้ก็เป็นว่ามาแชร์กันสั้นๆแล้วกันนะ ก่อนที่ Lorsan จะไปถ้าใครอยากเปิดก็สายแบบจะไต่ arena เนี่ยแบบจะติด top 1อยู่แล้วพี่ ก็จัดได้นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากติด top 1แต่เอาจริงๆนะ arena อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องติด top 1นะ เอาแค่ top 5ให้ไหว อย่างเช่นถ้าเกิดว่า Supreme Arena เนี่ย top 5 มันก็ได้รางวัลสุดละ ไม่ต้องไปดันทุลังถึง top 1 เพื่อเปิด Lorsan เพื่อดันทุลังถึง top 1 นี่ไม่ค่อยคุ้มนะครับ เว้นแต่จะรวยก็เปิดได้ <laughs> เนาะเดี๋ยวให้ดูทีนึงลืมให้ดูวิธีเล่น Lorsan ทีนึงอันนี้ แต่ว่าอันนี้ผมเล่นกับ Lorsan คือต้องบอกว่า Lorsan เนี่ยมันจะเชื่อมปุ๊บมันเชื่อม2ตัวตัวไกลกับตัวนั่น แต่ถ้า Lorsan มันตายไวแบบเนี้ยแล้ว burst แล้วทีมฝั่งตรงข้าม burst damage ไม่ทันทีมเราเนี้ยก็สู้ไม่ได้ นะครับ ดังนั้นถ้าคุณจะเอา Lorsan มาเล่นทีมคุณต้อง burst ไวและได้เปรียบศัตรูคล้ายๆบอนนี่เลย ถ้า burst ไม่ไวไม่แตกไอเส้นเชื่อมไม่แตก heal ไม่ได้เงี้ยก็ไม่ค่อยเก่ง นะครับเห็นไหมเดนเนลมัน burst ไวก็จริงไอทีมผม burst แตกตายหมดก่อน ก็คือใช้บอนนี่สู้แก้ทางง่ายเหมือนกันนะ Lorsan เนี่ยเอาบอนนี่ไปแก้ทางเลยถ้าบอนนี่คุณโหด นะครับถ้ามีนะ เห็นไหม damage มันก็จะไม่ขึ้น แต่ถ้าเกิดเราไปเจอ Lorsan โหดนะครับจับคู่กับเดลเนลจับคู่กับเมย์อย่างเงี้ยร่วง อันนี้คือทีมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะ damage มีแค่เดลเนลตัวเดียวเอง burst ไม่ลงนะทีมเราไม่ตาย เนาะการแชร์ damage มันขึ้นอยู่กับว่าตัวทีมของคุณเนี่ย burst damage ได้รุสูงแค่ไหนเพราะมันจะเป็นการแชร์ damage 2ตัวนั่นเองนะครับ มาเอาเป็นว่า Lorsan ก็เหมือนเป็น sup นะทำ damage ได้นิดหน่อยแต่ก็แรงนะก็ถือว่าแรงถ้าเกิดว่าทีมคุณทำ damage แรงๆอ่ะมันยิ่ง burst เข้าไปอีกนะครับแถมกันตายได้ด้วยนะมี buff นะครับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสั้นๆเลยนะสั้นๆบ้างเนาะคลิปเราฝากติดตามกันด้วยไปเจอกันคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะทำ tier list ของการผ่านด่านมาแชร์กันของซีซั่นใหม่แล้วนะเพราะว่าเราต้องรีบไต่ด่านนะครับทุกคนสู้ๆนะครับซีซั่นนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ฝากติดตามเกมอื่นที่ช่องด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาเป็นชาวเกลือกันได้นะครับกดสมัครที่ใต้คลิปเลยนะครับมีอะไรพูดคุยในใต้คอมเมนต์เช่นเคยนะครับจะตอบทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับผมไว้เจอกันต่อในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ